ว่ากลับมาแล้วว่ามาแล้วนะ
No, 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 no.
What the dog doing? Why are you running? Why are you running?
Oh shit! A rat!
Come on, kill me! I'm here! Come on!
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอ้
โอ้ย
Why are you running? Why are you running?
Oh shit, not good. ที่กูเห็นอะไร กูเห็นตูดใช่ไหม หลอกแบบดิจิตอล
Hey yo, what the? แกไม่รอดแน่
ไม่ได้
The Bluetooth device.
เอาเหรอสับกูต่อยตึงด้วย เอาเหรอมึงจะเอาเหรอเชี่ยมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ
เอ๊ะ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 